โอ้
เทื่อนี้เป็นเทื่อที่สามบ่น้องแก้ว
บ่ต้องย้าน แม่นเทื่อที่สาม
โอ้เทื่อที่สามแล้วพี่น้อง
นี่แหละครับพี่น้องเนาะจากสาวลาวเนาะครับพี่น้องจากเสียงสาวลาวเนาะว่าประเทศไทยนี่ปลอดภัยจริงๆครับพี่น้องเนาะ ปลอดภัยคือแนวใดน้องแก้วช่วยบอกหน่อย
แม่น ปลอดภัยคือการเอาเปรียบหรือว่าการ การใช้ชีวิตการปลอดภัย ว่า อยู่ในตึกนี่กู้กล้องวงจรปิดเพิ่นมีทุกหม้องทุกมุม
โอ
บ่ต้องย้านว่า
้
อิหยัง
กล้องวงจรนี่มีมีแทบทุกจุดเลยบ่น้องแก้ว
แม่น มีทุกมุมทุกจุด
อ๋อ ก็คือเรื่องอาหารการกินนี่ก็ปลอดภัยได้น้องแก้วแบบว่าเพิ่นตรวจเช็คเลย บ่ได้ขายได้แบบว่า คืออาหารนี่แบบว่าสิมีสารมีหยังบ่ได้มีเลยน้องแก้วเนาะแบบว่าของเก่าของเสียนี่บ่มีเด้ออยู่ไทยมีแต่ของสดๆใหม่ๆเลยเพิ่นเอามาขายนี่
แม่น
สินค้าแต่ละอย่างนี่ แถมยังราคาถูกอีกเนาะใส่ใจลูกค้า เนาะครับพี่น้องนี่ก็คือเฮ็ดให้น้องแก้วปลื้มใจหลายเนาะครับพี่น้องว่าเป็นหยังประเทศไทยเนาะน้องแก้วจึงอยากไปก็ย้อนสาเหตุว่าอยู่ที่ประเทศไทยนี่ปลอดภัยเนาะ
นี่แหละเนาะพี่น้อง
ปลอดภัยเรื่องหยังการอยู่เนาะครับพี่น้องการอยู่การกินการไปการมาทุกๆอย่างปลอดภัยเบิดครับพี่น้องอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ
แม่น
จึงเนาะครับพี่น้อง
กินแล้วบ่เขา
ตอนนี้เนาะครับ น้องตายคือโทรไปหาน้องแก้วเนาะหลังจากน้องแก้วไปไทยได้ประมาณสามวันเนาะครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ฮอดประเทศไทยแล้วเนาะ นี่ก็น้องตายโทรไปถามข่าวเพิ่นว่าเป็นจะไดเนาะครับพี่น้องใช้ชีวิตเมืองไทยเนาะก่อนอื่นก็มาพบกับน้องแก้วด้วยเนาะจากสายของน้องตาย
เป็นจะได้น้องแก้ว
สบายดีน้องแก้ว สบายดีนะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเนาะน้องแก้วพี่น้อง เป็นจะได้ใช้ชีวิตเมืองไทยม่วนบ่
หาบ่อนตั้งกล้องบ่ติ
หาวันตั้งกล้องอยู่เนาะ
ใช่ไหมมึงเป็นโควิด
ตอนนี้น้องตายก็สิถามข่าวกันเนาะ เดี๋ยวมาฟังเสียงจากน้องตายกับน้องแก้วคุยกันเลย
มึงส่งอีหยังใส่มาให้กูเบิ่ง
บ่แม่นโควิด
อีหยังซะ ฮะ
เริ่มตรวจปอด
ตัวเฮ็ดหยัง
นี่นะครับพี่น้องเนาะ สบายดีน้องแก้วเนาะ มื้อนี้สิไปไสน้องแก้ว
มื้อนี้ก็อ้ายที่เขามาหาเนาะอ้ายที่เขามาถ่ายคลิปเนาะ
โอ
ก็คือ้
เป็นผู้ใดเด้เป็นผู้ใดเด้อ้ายนี่เป็นผู้ใดเด้
แม่น อ้ายไอ้หนูเนาะ
โอ้
บ่าวนูลูกลาวใต้เลยพี่น้อง
ก็คือมื้อนี้นี่บ่นุเนาะสิเข้าไปหาน้องแก้วแม่นบ่
แม่น
เพิ่นชวนไปไสเพิ่นได้ชวนไปไสบ่
บ่ได้ชวนไปไสเนาะเพิ่นสิเขามาเล่นนำซื่อๆแบบว่าเห็นน้องมาแล้วก็เขามาหาน้องซื่อๆนะ
โอ้สิเข้าไปหาน้องเนาะ ก็คือไอ้หนูครับพี่น้องเนาะสิเข้าไปหาน้องแก้วเนาะ
แม่น
สิไป พาน้องแก้วไปเบิ่งหม้องงามๆก็บ่จักแหล้วเนาะว่าอยู่ไทยนี่มีบ่อนสวยงามหลายครับพี่น้องเนาะ
อืม
ก็คือไอ้หนูเพิ่นไปอยู่ไทยนี่ก็หลายๆ หลายเดือนก็ว่าได้พี่น้องเนาะอยากเข้าเป็นปีพู้นแหละเนาะ ก็คือเพิ่นบางทีเพิ่นสิอาจแนะนำน้องแก้วไป เบิ่งหรือว่ารถไฟหรือว่าอิหยังพี่น้องเนาะอยู่ที่ประเทศไทย น้องแก้วเป็นจั่งใดรู้สึกจั่งใดที่ว่าไอ้โนสิไปหานี่
รู้สึกแบบว่ารู้สึกดีใจเนาะอ้ายเห็นน้องมากะมามาเยี่ยมหรือว่ามาเล่นนำน้องกะดีใจ
โอ้ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ
แม่น
น้ำใจของ บ่าวนุเด้อนี่เนาะที่ว่าเห็นน้องสาวไปไทยพี่น้องสิมาเยี่ยมมายามมาถามข่าวเนาะเพราะว่าน้องแก้วก็กำลังไปฮอดแม่นบ่
ตามที่บ้าน
อิหยังน้องแก้วจะได้งานน่ะบ่
อ๋อกำลังไปฮอด
ยังมื้อวันจันทร์มื้อวันจันทร์น่ะ เขาเขาสิให้คำตอบ
โอ้จะไปสมัครน่ะบ่
ถาม
อ๋อ
นี่ครับพี่น้อง
เออผมบอกแล้วแต่เราว่าบ่เห็นหงอันเบิ่งกูเนี่ยนะกูบ่เห็นหงจะบ้าอะไร
กินข้าวแล้วบ่น้องแก้ว
ตาคิวมีตามีว่าสิไปเอา
ตั้งบ่ทัน
เป็นจั่งใดอยู่พุ่นอาหารการกิน
ก็คือแบบอาหารการกินก็สะดวกสบายย่างลงไปซื้อข้าวเดียวก็ได้อยู่ในหน้าตึกอยู่แถวอันนี้ขายมีบ่อนขายเบิด
โอ้บัดแถวบ้านเราเด้คันอยาก
แถวบ้านเฮาขี่รถไปไกลบ่ไกล
โอ้แต่ว่าอยู่ไทยนี่มีคุหม้องคุบ่อนเนาะ
ลงไปอาจจะลงไปหน้าตึกนี่ก็มีโลดนะ
อ๋อนี่แหละความสะดวกสบาย
แม่น
เป็นจั่งใดรู้สึกปลอดภัยอยู่บ่
รู้สึกปลอดภัยหลาย ลงไปนี่ก็ป๊าคนเต็มอยู่
โอ
คนบ้าน้ แถวบ้านแถวตึกหลายมาเลย
คนลาวหลายบ่น้องแก้วอยู่ไทยคนลาวหลายบ่
ลาวหลาย แบบว่าคือแบบว่าปลอดภัยเนาะแบบว่ามันแบบว่า มีคนลาวคือกันอยู่ในนี้หลายคน
อ๋อ นี่นะครับพี่น้องเนาะนี่ก็คือน้ำเสียงเนาะของสาวลาวพี่น้องที่ไปทำงานประเทศไทยเนาะเออที่ไปประเทศไทยพี่น้องขอโทษนำเนาะก็คือน้องตายเห็นน้องแก้วไปยังสิอยากไปนำอยู่บ่
แม่นอยากไป
อืมน้องตายก็อยากไปเนาะ นี่เลยครับพี่น้องเป็นจั่งใดการเดินทางไปน้องแก้วสำบายอยู่บ่รถบ่ได้เป็นหยังบ่นำทาง
บ่ได้เป็นหยังเนาะสะดวกสบาย
บ่ หลายหลายปานใดค่ารถไปแพงอยู่บ่
ค่ารถไปไส
ค่ารถจากจากลาวไปไทยนี่เจ้านั่งรถแต่ไสไปไสนี่
นั่งรถแต่ ตั้งแต่
น้องแก้วนั่งรถแต่อยู่บ้าน แต่อยู่อ่าปากตะพานไปกรุงเทพเนาะพี่น้อง
อืม
บ่แม่นปากสะพานปากแซงเนาะ
เออปากแซง
ตั้งแต่ปาก
เออก็หั้นแหละทางปากตะพานหั้นแหละ
อ๋อเป็นจั่งใดการใช้จ่ายตอนไปกินข้าวกินน้ำกับข้าวแพงอยู่บ่อยู่พู้น
กับเขาก็
บ่แพงปานใด
บ่แพง
อิหยัง
เขาก็
อิหยังว่าโทรศัพท์คือบาดได้ยินบาดบ่ได้ยินเบิ่งดีๆเบิ่ง
เป็นหยัง
อ่าอ่าอ่า
ได้บ่
ถือเอาถือเอากล่อง
ได้บ่
เออ
อ่า
เออ
นี่ครับพี่น้องเนาะ นี่ก็คือเนาะ
อ่า
อีกบ่ลนเนาะบ่หนูก็สิไปหาน้องแก้วไปเข้าไปถามเพิ่นเนาะ ถามข่าวว่าน้องแก้วเป็นจะไดมาจะไดเนาะจังว่าไดมาประเทศไทยอย่างกะทันหันเนาะพี่น้อง ก็ย้อนว่าอยู่บ้านนี่บ่มีงานแม่นบ่น้องแก้ว บ่มีงานเนาะก็เลยว่าไปไทยเนาะครับพี่น้องไปเที่ยวไปหาไปหม้องที่ดีกว่านะครับพี่น้องเนาะไปซอกหาหม้องที่ดีกว่าหม้องสิมีอยู่มีกินเนาะครับพี่น้อง
แม่น
จึงเฮ็ดให้สาวลาวเนาะไปไทย
แม่น
นี่นะครับพี่น้องเนาะ กินข้าวเช้าแล้วบ่นี่น้องแก้ว
ยัง
ทันได้กินเนาะ ตอนนี้เช่าห้องอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
เช่าห้องอยู่เนาะ
นอนนะบ่
แพงบ่ค่าห้อง
ค่าห้องบ่แพง
โอ้เป็นห้องแบบไรเดะห้องแอร์บ่หรือว่าห้องพัดลม
ห้องพัดลมห้องธรรมดานี่แหละ
อ๋อ เป็น ห้องนี่เป็นแถวบ่หรือว่าเป็นชั้นหรือว่าเป็นตึกเป็นแบบใดนี่ช่วยแนะนำบอกหน่อยเป็นตึกบ่
ตึก เป็นสัตว์ ตึก
เป็นตึกเนาะ ครับมีแต่ว่าอยู่ไทยหั้นบ่ต้องย้านบ่ต้องห่วงน้องแก้วเรื่องแบบว่า สิโดนรีดไถหรือว่าสิโดนเอาเปรียบเนาะเพราะว่าอยู่ที่ประเทศไทยเพิ่นปลอดภัยเด้น้องแก้ว ก็คือ แบบว่า ร้านอาหารน้องแก้วมีมีป้ายนี่ติดทุกบ่อนเลยที่ว่าบ่เอิกได้ไปเห็นเนาะกับบ่นุ แบบว่าสมมุติว่าเพิ่นสิขายอาหารนี่นะหรือว่าเพิ่นสิขายสินค้าต่างๆสมมุติว่าสิขายปิ้งไก่จั่งซี้นะ สิขายเผอจั่งซี้เพิ่นก็บอกราคาว่าถ้วยเท่านั้นเท่านี้เดะบ่แม่นว่าเรากินแล้ว เรากินแล้วจั่งว่าไปถามเพิ่น บ่แม่นแนวนั้นน้องแก้วบ่ต้องห่วงเนาะเรื่องสิเอาเปรียบหรือว่าโดนแม่ค้าเอาเปรียบ ครับ
ให้น้องตน้องแก้วอยากพากหยังเทิงพี่น้องบ่ส่วนนี้เป็นหยังคือบ่ถ่ายคลิป เป็นจะได้งานก็บ่ได้เฮ็ดเป็นหยังคือบ่ถ่ายคลิป
แล้วก็ว่าฮอดบ่บ่จักสิไปแล้วอยู่ผู้เดียวบ่จักไปผู้เดียวแหละ
เอาถ่ายคลิปถ่ายหยังอยู่ห้องเด้
ไปอยู่ห้อง
กินข้าวกินน้ำก็ถ่ายลงติ
นี่นะครับพี่น้องเนาะ
นี่แหละเนาะพี่น้องน้องสาวไป
คือเนาะอยากพาคือคนคนลาวเนาะที่ว่าอยากมาเด้อพี่น้องก็คือ
ไทย
แบบอยากมากับมาได้เนาะเพราะว่าอยู่ไทยนี่ปลอดภัยเนาะน้องแก้วมาได้เทื่อแล้วปลอดภัย การใช้ชีวิตก็สบายบ่ต้องย้าน
บ่ โอ้
เทื่อนี้เป็นเทื่อที่สามบ่น้องแก้ว
แม่นเทื่อที่สาม
โอ้เทื่อที่สามแล้วพี่น้อง
นี่นะครับพี่น้องเนาะจากสาวลาวเนาะครับพี่น้องจากเสียงสาวลาวเนาะว่าประเทศไทยนี่ปลอดภัยจริงๆครับพี่น้องเนาะ ปลอดภัยคือแนวใดน้องแก้วช่วยบอกหน่อย
แม่น ปลอดภัยคือการเอาเปรียบหรือว่าการ การใช้ชีวิตการปลอดภัย ว่า อยู่ในตึกนี่กู้กล้องวงจรปิดเพิ่นมีทุกหม้องทุกมุม
โอ
บ่ต้องย้านว่า
้ กล้องวงจรนี่มีมีแทบทุกจุดเลยบ่น้องแก้ว
อิหยัง แม่นมีทุกมุมทุกจุด
อ๋อก็คือเรื่องอาหารการกินนี่ก็ปลอดภัยได้น้องแก้วแบบว่าเพิ่นตรวจเช็คเลยบ่ได้ขายได้แบบว่า คืออาหารนี่แบบว่าสิมีสารมีหยังบ่ได้มีเด้น้องแก้วเนาะแบบว่าของเก่าของเสียนี่บ่มีเด้ออยู่ไทยมีแต่ของสดๆใหม่ๆเลยเพิ่นเอามาขายนี่
แม่น
สินค้าแต่ละอย่างนี่แถมยังราคาถูกอีกเนาะใส่ใจลูกค้าเนาะครับพี่น้องนี่ก็คือเฮ็ดให้น้องแก้วปลื้มใจหลายเนาะครับพี่น้องว่าเป็นหยังประเทศไทยเนาะน้องแก้วจึงอยากไปก็ย้อนสาเหตุว่าอยู่ที่ประเทศไทยนี่ปลอดภัยเนาะปลอดภัยเรื่อง
นี่แหละเนาะพี่น้อง
แม่น
หยังการอยู่เนาะครับพี่น้องการอยู่การกินการไปการมาทุกๆอย่างปลอดภัยเบิดครับพี่น้องอยู่ที่ประเทศไทยเนาะจึงเฮ็ดให้ชาวลาวประทับใจหลายครับพี่น้องกับการที่ว่าไปใช้ชีวิตอยู่เมืองกรุงอยากไปอีกครับพี่น้องกลับไปกลับมาก็อยากไปอีกย้อนว่าประทับใจหลายครับพี่น้องกับประเทศไทยเนาะนี่นะครับพี่น้องเนาะท้ายคลิปก็ขอขอบคุณครับพี่น้องเนาะขอบคุณที่เขามามาส้มเด้อคลิปของน้องแก้วบ่เอิร์กเนาะครับพี่น้องน้องใต้เนาะเดี๋ยวทุกๆคลิปเบิร์กจะอัปเดตให้เบิ่งอีกครับพี่น้องเนาะว่าการใช้ชีวิตของสาวลาวอยู่ที่ประเทศไทยนี่เป็นจะไรเป็นจะไรครับพี่น้องเนาะโอเคครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายน้องแก้วขอบใจได้หลายครับผมเนาะบ๊ายบายพบกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ